สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมบิวเพชรยนต์นะฮะ วันนี้วันที่ สิบสาม มิถุนายนนะครับ มีรถสวยๆหนึ่งคันจะให้รับชมกันนะฮะ เป็น Toyota Vios นะครับ คันนี้โฉม Gen สอง นะครับ สวยๆ งามๆ เป็นตัวสีเทาดำนะฮะคุณผู้ชม คันนี้บอกเลยว่าเด็ดดวงมากๆนะครับ เป็นตัว หนึ่งจุด ห้า อี ได้เป็นปี สองพันสิบสาม ไปใช้งานแล้วก็ราคาไม่แรง แถมคันนี้นะฮะยังไมล์น้อยมากๆด้วยนะครับ ขนาดรถ สิบ ปีคงสภาพเลขไมล์ไว้ได้ขนาดนี้ผมบอกเลยว่าโคตรสด นะครับ รายละเอียดของตัวรถเนี่ยจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวผมจะพาไปรับชมพร้อมๆกันเลยนะครับสำหรับในเรื่องของราคานะครับ คันนี้เปิดค่าตัวอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะฮะผ่อนสบายๆ งวดละ ห้าพัน ปลายๆเท่านั้นนะครับคุณผู้ชม จัดว่าเป็นอีกหนึ่งคันที่สวยงามนะฮะผิวพรรณรอบตัวรถเนี่ยสวยงามสวยเดิมเรียบร้อยแล้วนะครับ ได้เป็นสีเทาดำนะฮะก็ เป็นอีกหนึ่งคันที่ผมมองว่าสวยและคุ้มนะครับ ในเรื่องของ สภาพของตัวรถนะครับ เลขไมล์สภาพเครื่องยนต์เนี่ยค่อนข้างจะโอเคเลยนะฮะสำหรับรถ สิบ ปีนะครับ รถปี สองพันสิบสาม วันปีนี้ก็ปี ยี่สิบสาม ละนะครับ สิบ ปียังคงสภาพได้แบบนี้ถือว่าเอาเรื่องนะฮะเอาเรื่องไฟหน้านะครับได้เป็นฮาโลเจนแบบนี้นะครับ มีรอยเหลืองบ้างนะครับ ตามอายุการใช้งานของตัวรถนะครับ ผ่านมา สิบ ปีแล้วถึงแม้ว่าจะใช้น้อยแค่ไหนนะฮะพวกพลาสติกพวกกรอบไฟเนี่ยมันก็จะมีการเสื่อมตามอายุการใช้งานเนาะมีปลายๆเหลืองๆนิดหน่อยนะ แต่ตรงนี้ก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรนะครับ เราก็สามารถขัดเพิ่มเติมอะไรได้นะครับ กันชนคู่หน้านะครับ มีไฟตัดหมอกติดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมกับกระจังหน้าแบบเส้นแบบโครเมียมแบบนี้ สาม ชั้นนะครับ โลโก้ Toyota อยู่ตรงกลางนะครับ เป็นอีกหนึ่งคันที่ สวยนะครับ นี่เลยโฉมนี้ ผิวพรรณคันนี้เนี่ยปรับสภาพเรียบร้อยแล้วนะครับ ถามว่ามีทำสีมาไหมรถ สิบ ปีมันต้องมีบ้างนะครับ ก็แจ้งกันตามตรงพวก กันชนด้านหน้านะครับ กันชนด้านหน้าเนี่ยเป็นสิ่งที่รอยสะเก็ดหินนะ เราจะต้องเก็บพวกงานรอยสะเก็ดหินนะครับ ฝากระโปรงด้านหน้าก็เหมือนกันนะครับ รถเนี่ยสะเก็ดหินมันเข้านะ เราก็จะต้องมีการเก็บงานรอยสะเก็ดหินกันบ้างเล็กน้อยนะครับ ก็ที่เหลือก็เดิมๆนะครับ โครงสร้างเดิมแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับ ล้อแม็กนะครับ ก็เป็นล้อแม็ก รมดำนะฮะ จากโรงงานเดิมๆเป็นแม็กสี่รูนะครับ ตัวยางนะฮะ ได้มาเป็นยาง มิชลินนะครับ ด้ามยางมิชลินมานะครับ ตัวยางเป็นปียางปี ปีสิบเจ็ดนะ ตัวยางปีสิบเจ็ดเนี่ย ดอกยางไม่ดีแล้ว เดี๋ยวยังไงผมเปลี่ยนให้อยู่แล้วนะครับ ตรงนี้ให้ดูว่าล้อแม็กเนี่ย เนื้อแน่นๆนะครับ ไม่มีรอยถลงถลอกอะไร เท่านั้นก็พอแล้วนะครับ ตัวยางข้ามไปเลยเดี๋ยวเปลี่ยนให้นะครับ เบ้าโช้คและซุ้มล้อนะครับ รถสิบสาม อ่า รถสิบปีนะครับ ดูซุ้มล้อนะครับ เม็ดอาร์คกลมๆ คมๆ ซีลทางมะพร้าว ยังคงสภาพเดิม part body ยังมีเลขตัวถังติดอยู่ นะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคันที่โอเคเลย สดเลย ผิวพรรณรอบตัวรถคมชัดนะฮะไม่มีสึกไม่มีหลอนะครับ เหลี่ยมสันตัวรถต่างๆ คมชัดลึกด้วยนะฮะ จัดเป็นหนึ่งคันที่สวยนะสำหรับใครที่กำลังมองหา Vios ไปใช้งานนะครับรถผ่อนถูกๆ ราคาประหยัดประหยัดนะครับ จะซื้อสดจะจัดไฟแนนซ์นะฮะคุ้มๆก็คันนี้อ่ะเป็นอีกหนึ่งคันนะครับ เลขไมล์เนี่ยประมาณ เก้าหมื่น กว่านะเดี๋ยวผมไปดูอีกทีนึงนะผมจำไม่ได้ว่าเท่าไหร่ แต่เลขไมล์เนี่ยหลักหมื่น นะครับ เลขไมล์หลักหมื่นเลย แปดเก้าหมื่นนี่แหละนะครับ เดี๋ยวไปสตาร์ทเครื่องดูกันอีกทีหนึ่งนะสำหรับตัวเลขไมล์นะครับ ให้ดูผิวพรรณก่อนนะครับ ผิวพรรณรอบตัวรถนะครับ หลังคงหลังคาต่างๆนะฮะสภาพสวยเดิม นะครับ ไม่มีตำหนิติเตียนอะไรให้เห็น นี่ แผ่นเพจนะครับ เพจเดิมไม่ลอกไม่ถลอกนะฮะปี สิบสาม นะครับ หัวน็อตนะฮะเสาบีไม่เคยขยับนี่ จัดว่าเป็นหนึ่งคันที่สวยนะ ดูสภาพภายในซะก่อนนะครับ เบาะเนี่ยได้เป็นเบาะผ้านะตัว E นะครับ ได้เป็นเบาะผ้าสีเบจนะครับ เบาะผ้าสวยสมบูรณ์นะครับ ไม่มีฉีกไม่มีขาดอะไรนะครับ เดี๋ยวก่อนออกจาก บริษัทเนี่ยรถเนี่ยเวลาคุณผู้ชมซื้อนะ เราสปาอีกรอบหนึ่งทำความสะอาดฆ่าเชื้อกันอีกรอบหนึ่งสภาพคอนโซลคอนโซลเอี่ยมเลย ไม่มีรอยเจาะทะลุอะไรทั้งสิ้นนะครับ ได้ไปก็ถือว่าโชคดีนะครับ เพราะว่าสภาพตัวรถคันนี้ค่อนข้างจะโอเคนะเดี๋ยวดึงกระดูกงูให้ดูนิดนึง อ่ะนี่ นะครับ เม็ดอาร์คต่างๆของเหลี่ยมประตูนะครับ ตามขอบประตูนะครับ คมๆกลมๆแบบนี้เลยนะครับ สีเดิมๆนะจับไปเนี่ยรู้เลยนะว่าเป็นสีเดิมนะครับเนี่ยแกะให้ดูได้ นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจเลยนะครับ อยากบอกว่าไมล์น้อยคันนี้คุ้มแน่นอนนะครับ ในเรื่องของ อ่าราคานะครับที่เบาๆ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับ แล้วก็อัตราการผ่อนเนี่ยไม่แพงนะผ่อนประมาณ ห้าพัน กว่าๆเท่านั้นเองนะครับ ตัว E นะครับโลโก้อยู่ด้านหลัง Vios อยู่ด้านซ้ายโลโก้ Toyota อยู่ตรงกลาง เลขทะเบียนได้เลขทะเบียน <laughs> ขออภัยคุณผู้ชมลิ้นรัวนิดนึง ได้เลขทะเบียนนี้ไปเลยนะครับหนึ่งกมห้าสี่เก้าสองนะครับ ใครถูกโฉลกกับตัวเลขทะเบียนเนี่ยก็จัดมานะครับ ไฟเบรกดวงที่สามที่สปอยเลอร์ด้านหลังนะครับอ่าจริงๆเป็นไฟเบรกดวงที่สี่นะครับ ไฟเบรกดวงที่สามอยู่นี่ พร้อมกับไล่ฝ้ากระจกมองหลังแบบไล่ฝ้าเรียบร้อยนะครับ เปิดฝาท้ายไปดูกัน อ่ะมาดูที่ฝากระโปรงก่อนเลยนะครับ ฝากระโปรงเนี่ยเดิมแท้ Toyota นะครับ นี่เดิมๆหัวน็อตฝากระโปรงด้านหลังไม่เคยขยับนะครับ กลมๆคมๆแบบนี้นะรอยซีลข้างๆนะครับ เล็บจิกเข้าแบบนี้ นะครับ เป็นรอยเล็บเลย นะครับ ซีลเดิมๆตรงๆแบบนี้ เส้นตรงมาเลย นะครับ เดิมๆบางๆนะฮะของเดิมต้องบางนะฮะรถทุกคันนะของเดิมต้องบางๆแบบนี้นะครับ ฝากระโปรงเดิมๆนะครับ มามาในส่วนของด้านหลังนะครับ มีถาดรองมาให้ ถาดรองแผ่นนี้นะประมาณเจ็ดร้อยนะครับ ก็ไม่ต้องไปเสียตังค์อะไรเพิ่มเติมนะครับ มีใส่มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ขออนุญาตเปิดด้านหลังไปดูนิดนึง มันเปิดยากนะสำหรับตัว Vios นะครับ คือมือแม่แรงยางอะไหล่เนี่ยเรามีอยู่นะครับ แต่เวลารถเข้ามาเนาะทีมช่างเราก็จะถอดเก็บนะครับ หรืออันไหนยางอะไหล่มันไม่ดีเนี่ยเราก็จะเปลี่ยนนะเพราะว่ารถสิบปีเนี่ยยางอะไหล่มันน่าจะนานแล้วนะครับโครงสร้างด้านหลังสวยมากคุณผู้ชมดู นะครับ เนี่ยซีลทางมะพร้าวนะครับรถสิบปีนะฮะซีลทางมะพร้าวด้านหลังสวยใสแบบนี้เลย นะครับเม็ดอาร์คเห็นกันตั้งแต่เม็ดแรก อ่าจัดว่าเป็นอีกหนึ่งคันที่เด็ดเลยนะคันนี้นะครับไมล์ไม่เยอะผ่อนถูกอีกต่างหากและตัวรถก็สวยด้วยนะครับฝากพี่ๆไว้พิจารณาด้วยนะฮะในเรื่องของตัวรถคันนี้นะครับ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทสนใจโทรมานะครับ ศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ด ผมบิวเพชรยนต์ยินดีให้บริการนะครับเบอร์โทรผม add ไลน์ได้ก็ add ไลน์กันเข้ามาสอบถามดูในเรื่องรายละเอียดการออกรถนะครับเรื่องรายละเอียดของตัวรถคันนี้นะฮะการจัดไฟแนนซ์อะไรต่างๆปรึกษาได้หมดเลยนะครับไม่ว่ากัน มาดูกันต่อเช้าเช้าอยู่นะวันนี้เช้าวันที่สิบสามนะครับค่อนข้างจะ อ่า แพ้อากาศนิดนึงนะฮะต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะครับนี่แผงประตูนะครับแดชบอร์ดด้านบนด้านล่างนะครับเป็นสีน้ำตาลนะหรือสีเบจนะครับตรงกลางเนี่ยเป็น soft touch นะครับเป็นวัสดุผ้านุ่มๆนะครับประตูเดิมๆนะครับเนี่ย นี่ให้ประตูประตูเดิมๆนะครับเล็บจิกเข้ารอยซีลนะครับปกติเลย สวยๆเดิมๆนะครับ หัวน็อตเสาบี นะครับสติกเกอร์ลมยาง หัวน็อตเสาบี เดิมๆคมๆกลมๆนะฮะ นี่เบาะนะครับเดี๋ยวเราทำสปาเพิ่มเติมอีกรอบนึงนะครับตรงนี้ก็รถสิบปีแล้วนะคงสภาพนี้ไว้ได้นะคุณผู้ชมดูนะครับจัดว่าเด็ดมากนะครับเดี๋ยวเราสตาร์ทเครื่องดูเลขไมล์กัน นะครับกุญแจเป็นบิดสตาร์ทเป็นกุญแจรีโมทนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดแอร์ก่อนสตาร์ท โอเค เริ่ม นะครับเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับเครื่องฟิตสตาร์ทง่ายเลขไมล์คุณผู้ชมเลขไมล์แค่ แปดหมื่นหกพัน โลนะครับสำหรับ Vios Gen สอง คันนี้ หนึ่งจุดห้า ตัว E ปี สิบสาม เลขไมล์แค่ แปดหมื่นหกพัน โลเท่านั้นนะฮะดูใบสคบกันนิดนึงนะครับ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า E ปี สิบสาม นะครับผมแจ้งรายละเอียดตามตรงนะครับราคาผมก็แจ้งตามตรงนะครับบริษัทให้ราคาไหนผมขายราคานั้นนะไม่เคยบอกผ่านไม่เคยบอกเกิน นะครับไม่เคยขายเกินให้พี่ๆแม้แต่บาทเดียวนะครับนั่นคือสไตล์การขายของผมนะมันก็แล้วแต่คนนะฮะตรงนี้นะครับก็ให้ดูกันตรงๆมีตำหนิก็บอกมีนะครับตรงไหนขยับหัวน็อตก็บอกขยับนะฮะตรงไหนไม่ขยับเนี่ยก็แจ้งกันตามตรงนะครับเบาะด้านหลังสวยๆ นะฮะ ไม่มีแตก แล้วก็ไม่มีขาดนะฮะมีในเรื่องของ ในมุมมองของผมนะผมว่าเดี๋ยวต้องทำสปาบอกผมรู้สึกว่ามันจะมีพวกรอยดำอะไรตรงนี้บ้างนะครับเดี๋ยวจะต้องจัดการเวลาออกรถกันอีกทีหนึ่งนะเอาไปซักเบาะทำสปานะครับตรงนี้ก็สบายใจได้ถ้างั้นเดี๋ยวพาไปดูต่อกันในส่วนของโครงสร้างด้านหน้าตัวรถกันนะครับคานด้านหน้านะฮะคานกลางคานซ้ายคานขวานะฮะว่าจะสวยเดิมขนาดไหนนะครับมีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาหรือเปล่านะจะให้เห็นกันชัดๆนะครับแต่เบื้องต้นเนี่ย ผมอะมั่นใจในบริษัทอยู่แล้วนะครับเพชรยนต์เนี่ยไม่เคยซื้อรถเนี่ยที่เป็นเกรด B เกรด C มาขายอยู่แล้วเขาจะคัดแต่รถเกรด A ในเรื่องของโครงสร้างนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำ แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับถ้าเจอนะครับบริษัทซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับตรงนี้ก็ฝากไว้ด้วยเดี๋ยวดูกันต่อเลยนะฮะในส่วนของโครงสร้างด้านหน้าตัวรถกันครับ อ่ะมาดูกันต่อนะครับในส่วนของเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์ได้เป็น Duo วี วี ที ไอ นะครับแน่นอนอ่ะขออภัยคุณผู้ชมเครื่องยนต์ได้เป็น วี วี ที ไอ นะครับเป็นเครื่องยนต์ฝาดำนะครับตัวนี้เป็น Gen สองนะครับเครื่องยนต์จะยังเป็นฝาดำอยู่ยังไม่ใช่ฝาขาวนะฮะเครื่องยนต์สี่สูบนะครับเบนซินนะครับสี่สูบแถวเรียงเบนซินนะครับได้เป็นเครื่องยนต์หนึ่งร้อยเก้าแรงม้านะฮะสวยๆงามๆเลยในส่วนของเบ้าโช้คนะครับนี่เดิมๆนะครับเม็ดอาร์คนะฮะซีลนะครับอ่าล็อตตะเข็บเนี่ยไม่เคยโดนแกะไม่เคยโดนแงะนะครับต้องแบบนี้เลยโครงสร้างเดิมๆนะครับหัวน็อตนะครับต่างๆนะฮะคานด้านซ้ายนะครับไล่มาเลยนะฮะเดิมๆนะครับไม่มีคดไม่มีงอนะครับหัวน็อตฝากระโปรงนี่เลย นะครับเดิมๆนะฝากระโปรงเดิมๆนะครับ บางๆแบบนี้นะครับซีล เล็บจิกเข้าเส้นตรงๆทั้งเส้นแบบนี้เม็ดอาร์คนะครับรูกลมๆคมๆนะเป็นอีกหนึ่งคันที่สวยงามเลยนะครับสติกเกอร์มอกนะครับสติกเกอร์โรงงานติดอยู่ครบถ้วนนะครับเนี่ยสวยๆเดิมๆ ฝากไว้ด้วยนะคุณผู้ชมสำหรับใครที่สนใจนะครับเนี่ยเบ้าโช้คนะครับสวยๆเลยเม็ดอาร์คต่างๆนะครับซีลนะฮะ เดิมทุกจุดนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับให้ดูเลยสภาพของห้องเครื่องนะสวยสะอาดนะฮะไม่มีเขาเรียกว่าไม่มีคราบไหลเยิ้มของของเหลวไหลรู้สึกไหมเห็น นะครับจัดว่าเป็นอีกหนึ่งคันที่สวยงามนะครับสวยงามห้องเครื่องคือเนียนกริบนะฮะ เสียงเครื่องยนต์ก็เดินแบบนี้เลย นะครับในเรื่องของตัว Vios เครื่องยนต์เป็น วี วี ที ไอ ฝาดำเนี่ยปกติเครื่องยนต์เนี่ย อ่าถ้าเกิดถอดแบตไปนะคุณผู้ชมอันนี้เป็นความรู้นิดนึงนะครับถ้าเกิดว่าเราถอดแบตแล้วล้างห้องเครื่องอะไรอย่างนี้นะฮะการสตาร์ทเครื่องใหม่เนี่ยจะต้องทิ้งไว้สักประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับเพื่อที่จะให้ตัวรถเนี่ย กล่อง อี ซี ยู ของตัวรถเนี่ยมันจูนเครื่องใหม่ทีเนี่ยเวลาถอดแบตเนี่ยมันล้างค่านะครับเป็นทุกรุ่นเลยที่เป็น Gen สองนะครับก็ต้องมาโมกันนิดนึงบางทีสตาร์ทใหม่เนี่ยอาจจะยังมีแค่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 เดี๋ยวเผลอไปแป๊บนึงเดี๋ยวมันจะหายเองพอกล่อง อี ซี ยู จูนเรียบร้อยนะครับก็ขออนุญาตฝากคุณผู้ชมไว้ด้วยนะครับสำหรับตัวรถคันนี้นะฮะ Vios นะครับ หนึ่งจุด ห้า อี นะครับปี สองพันสิบสาม นะครับเลขไมล์คันนี้ แปดหมื่นหกพัน โลเท่านั้นนะฮะในราคาเพียง สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทผ่อนสบายๆนะครับ ห้าพัน กว่าๆเท่านั้นพี่ๆท่านไหนที่สนใจนะครับรีบโทรมารีบติดต่อมานะครับ วันนี้ผมถ่ายคลิปวันที่ สิบสาม มิถุนายนนะฮะยังไม่ติดจองนะครับใครสนใจรีบโทรมาเลย ศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ด ผมบิวเพชรยนต์ยินดีให้บริการเบอร์โทรผม add ไลน์ได้ก็ add ไลน์กันเข้ามาสอบถามดูเรื่องรายละเอียดการออกรถนะครับเรื่องรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์ต่างๆนะครับโอเคนะฮะประมาณนี้นะครับวันนี้สำหรับคลิปนี้ยังไงผมขอตัวลากันไปก่อนนะฮะเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าคันหน้านะครับสวัสดีครับ